<gasps> ทีมของผมมันโหดกันไปไหมครับเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ดูแต่ละตัวดิครับสายเติมเนี่ย top top ของ meta ของเกมทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วแบบนี้เอาไปไต่ rank เนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะไหวหรือเปล่าวะคุณผู้ชม และดูฟอร์ม B ซะด้วย มีแต่คนส่วนมากจะหัวตั้งนะครับเนี่ยฟอร์ม B แบบนี้ คือเอาง่ายไปไต่ rank จนชนะจนแบบชิลแล้วอะโอ้โห เพราะฉะนั้นผมคิดคอนเทนต์ออกละคุณผู้ชม เราจะลองฟลูนักเตะฟอร์ม E ดูไหม เราฟูฟอร์ม B เนี่ย มันก็แบบว่าชนะง่ายแล้วมันไม่มีใครหัวตกอะครับผมก็อยากรู้ว่าถ้าเราใช้นักเตะฟอร์ม E เนี่ย มันจะเป็นยังไง จะเอาไปไต่ rank ได้หรือเปล่า โอ้จัดเลย ใส่ฟอร์ม E ไปแม่งเลย เอา ไม่มีนักเตะเลยว่ะคุณผู้ชม <laughs> นักเตะผมไม่มีฟอร์ม E แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เพราะฉะนั้นลองฟอร์ม D ดูวะ โอ้ my god มีแค่นี้ว่ะคุณผู้ชม โอ้โห มันจะครบ 11 ตัวไหมครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตจัดตัวกันนะฮะ โอ้ยโฟเดนอุ้ย มีบิดมาด้วยคลิปนี้ โอ้กองหน้าจัดไปเลยครับผม มีเควินเดอะบอยด้วย เอาเดอะบอยร่างไหนดี ร่างนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะครบทีมหรือเปล่านะคุณผู้ชม ต้องลองใส่ดูนะฮะ ครับ โอ้โห มีประมาณนี้ <laughs> ว่ะนอกนั้นเป็นเดอะบอยหมดเลยว่ะคุณผู้ชมกับโฟเดนเป็นนักเตะซ้ำนะฮะ โอ้โห เหลือแพ็คหลัง <laughs> แพ็คหลังมันไม่มีแล้วทำไงดีอ่ะ เฮ้ย แต่ยังเหลือไอ้นี่อยู่ว่ะคุณผู้ชม นิโก้วิลเลียมวิแบบนี้ เราต้องเล่นหลังสามแล้วฮะ อันนี้ต้องเล่นหลังสามว่ะคุณผู้ชม โห แผนนี้หลังสามอีกแล้ว เราเอาเฉพาะนักเตะที่มีนะคุณผู้ชมถ้าไม่มีเนี่ย ผมขออนุญาตใช้นักเตะฟอร์ม B นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อมันจะมีนักเตะฟอร์มนี้อยู่ ฟอร์ม C ค่อยๆขยับไปทีละนิด ถ้าไม่มีฟอร์ม C กองหลังจริงๆก็จะเป็นฟอร์ม B นะครับ อันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับ เพราะว่าครั้งนักเตะผมไม่มี ถ้ามันมีผมใส่ไปแล้วเว้ย มา หลังเราจะเล่นหลัง3พอนะคุณผู้ชมนี่ ขอเป็นฟอร์ม C อันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับ ถ้ามันมีตัวดีอ่ะ ผมใส่ไปแล้ว ถ้ามันมีฟอร์มดีอ่ะ ผมใส่ไปแล้วกองหลังอ่ะแต่เสียดายไม่มีอ่ะ แต่ผมยังไม่ได้อัพไอตัวนี้เลยว่ะ นี่อัพ auto ไปเลยนะครับผมนิโก้วิลเลียมนะครับร่างนี้เราไม่ได้ใส่ใจอยู่ละ ไม่เล่นปีกต่ำก็ได้นะเนี่ย ประมาณนี้นะคุณผู้ชมรอดูได้เลยนะครับว่าถ้าเอาไปไต่ rank ฟูนักเตะฟอร์มดีผสมกับกองหลัง 3 ตัวที่มี C นะคุณผู้ชมเราจะเอาไปไต่ rank มันจะไต่ rank ได้หรือเปล่าเล่นได้หรือเปล่าถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้แหละแต่จะแพ้หรือจะชนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวัดกันที่ฝีมือแล้วล่ะคุณผู้ชมและเราจะไม่มีตัวสำรองด้วยนะครับเนี่ยต้องรอลุ้นในเกมดูอีกทีนะครับว่าตัวไหนจะหัวตั้งบ้างตัวไหนจะหัวตกบ้างนะคุณผู้ชม จะมันจะเดือดขนาดไหนนะฮะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วสามคู่ติดแล้วนะคุณผู้ชมอยากลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่านักเตะเราเนี่ยจะหัวตั้งหรือหัวตก <laughs> นี่แหละจอดนี่แหละมันต้องลุ้นไว้แต่ก่อนที่เราจะลุ้นเนี่ยขอดูฝั่งนักเตะก่อนได้ไหมว่าเราจะเจอทีมตึงหรือเปล่า โอ้โห ทีมมันตึงจังวะคุณผู้ชม เนย์มาร์มาราโดน่าประธานเป้โอ้โหกองหลังมันก็ตึงนะครับบาวเออซะด้วยกองหน้าก็ตึงแต่ดูเราดิ ไข่บ้างวะเนี่ย เอาง่ายๆนะนักเตะทั้ง11ตัวเนี่ยผมไม่เคยใช้ใครเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ชุดหลักของ GNiUS ด้วยไม่คุ้นเคยนักเตะด้วยคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรเราชอบอะไรที่มันลำบากอยู่ละอะไรที่มันง่ายเกินไปอ่ะเราชนะง่ายเราเบื่อแต่ตอนนี้เราต้องลุ้นนะว่านักเตะเราจะฟิตหรือว่าจะหัวตกนะครับ ขอให้หัวตกน้อยๆเถอะ ฮึบโอ้ย ไม่มีใครหัวตกเลยคุณผู้ชม อุ้ยเป็นไปได้เหรอวะเนี่ย อุ้ยเกินอันนี้นักเตะฟอร์มดีนะฮะ โอ้โหนี่ขนาดฟอร์มดียังไม่หัวตกอะครับใจจริงผมอยากใช้นักเตะฟอร์ม E ด้วยซ้ำแต่ผมไม่มีไงคุณผู้ชมแต่อันนี้มันอยู่กับดวงจริงนะครับแต่ถ้าเราดวงซวยเนี่ยนักเตะก็จะหัวตกเยอะหน่อยนะครับผมเฮ้ยหรือว่าฟ้าลิขิตไม่อยากให้เราแพ้วะหรือว่าอยากให้สูสีกับฝ่ายตรงข้ามกันแน่คุณผู้ชมยังไงก็รอดูในเกมนะครับผมว่ามันจะเดือดจะมันขนาดไหนนะฮะแล้วเราไปลุยกันได้เกม แล้วเกมนี้เราไปเยือนฝ่ายตรงข้ามว่ะทีมเขาก็ตึงใช่ย่อยนะครับเนี่ยแต่ฟ้ากำหนดมาให้เราไม่ให้หัวตกแบบนี้ฮะฮะเด็กพ่อสวย ไม่ต้องกลัวหรอกเรามากับหลวงพ่อคุณผู้ชมข้ามากับพระไม่ต้องเกรงกลัวอะไรอ่ะเคยได้ยินป้าเพลงเนี่ย ปาด โฟเดนปาดเลยโฟเดนอุ้ย โฟเดน ดับปั่นเอ้าไม่ได้ปั่น เสียดายโอ้โห ใครมันขัดวะคุณผู้ชมช็อตนี้มันต้องได้ปั่นแล้วปะ เฮ้ยมันขัดได้ไงอ่ะมันอยู่ด้านหลังอ่ะตะเกีย อะไรวะขัดเฉย เปิดไปโอ้โหนี่ก็วิลเลียมไม่ขึ้นเลยไม่เอาเลยเหรอวะลูกหัวไม่เสียดายช็อตโฟเดนตะกี้มากเลยถ้าได้ปั่นยังไงก็เข้านะคุณผู้ชม มาดิครับผม แต่อย่าลืมนะครับเราไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับอันนี้ลำบากแล้วล่ะในครึ่งหลังอ่ะคุณผู้ชม ทำชิง ดับปั่นนี่ไงล่ะครับครึ่งแรกเนี่ยเราต้องใส่ให้สุดไว้มาแล้วครับผมนักเตะฟอร์มดีผมเปิดฉากได้สวยงามว่ะโอ้โหนับหนึ่งไปแล้วค่ะฟ้าลิขิตไม่อยากให้เราแพ้หรือเปล่าวะคุณผู้ชมแค่แบบตอนดวงที่มันจะเลือกนักเตะแม่งก็ไม่มีใครหัวตกอ่ะเกินไป ฟ้าลิขิตไม่อยากให้ GNiUS แพ้หรือเปล่า ย้ำนะครับว่านี่คือเกมแรกทำไม่ได้วอร์มอุ้ยหยอดเลย เทต้าปาดนิดนึง สวยนี่ก็ไม่เรียบตบเข้าในซัด โอ้โห 2-0 เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ที่ฝีมือผมว่าคุณผู้ชม เราเล่นทีมสายเติมที่นักเตะโหดติด meta ของเซิร์ฟเนี่ยเราก็ชนะง่ายแต่นี่เรามาเล่นฟอร์มนักเตะฟอร์มดีก็ 2-0 ไปแล้วอ่ะมันอยู่ที่นักเตะหรือว่าอยู่ที่ฝีมือ genius วะ อยากรู้อ่ะโอ้โหการเข้าทำเนี่ยสุดมากเลยนะครับเนี่ย
Un excelente impacto de cabeza,
ฟ้าลิขิตไม่อยากให้เราแพ้แต่เกมมันยังไม่จบ
con la potencia y la dirección
<laughs> ต้องรอดูครึ่งหลังก่อนนะครับนักเตะมันไม่ฟิตเยอะนะครับ
justas.
บอกตรงไม่มีตัวเปลี่ยนแบบนี้ fake shot ปาด อุ้ยแต่ละคนแม่งเล่นดีเลยว่ะย้ำนะว่าไม่ได้วอร์มนะครับเราจัดนักเตะ เสร็จแล้วก็ไต่
Son muy superiores en este tramo del partido.
rank เล่นแม่งเลยครับ
Si aprovechan este momento.
ปาดคองโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้วอร์มแล้วก็ไม่ได้คุ้นชินกับนักเตะที่เล่นด้วยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม
Impresionante lo del arquero, enormes reflejos para reaccionar
คือเอาง่ายจัดตัวปุ๊บอะ
ante ese remate que iba
เห็นตะกี้ใช่ปะแล้ว ใส่เลยอะ
muy lejos.
<laughs> กด rank เลยอะเฮ้ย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 หลวงพ่อโอ้โห เฮ้ยหลวงพ่อนี่การ์ดเขียวนะครับนี่ยังเก่งเหมือนเดิม
Batistuta aplaude al arquero reconociéndole la tajada. Y no es para menos, ¿eh?
โอ้ใครได้ดู GNiUS ตั้งแต่สมัย
Fue una respuesta soberbia.
pes นะครับ DKR เนี่ยคือชุดหลักของผมนะคุณผู้ชมสมัยที่เล่นให้แมนยูโคตรเก่ง แต่นี่ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็ต้องเป็นนักเตะตัวอื่นนะครับ DKR มันไม่มีตำนานมาไง
Intuyó el envío y se la jugó.
เราก็เลยไม่ได้ใช้หลวงพ่อห่างเหินไปนะครับแล้วกลับมาใช้แม่งยังเหนียวเหมือนเดิมเลยผมคิดถึงมากครับจากที่เป็นนักเตะชุดหลักของเราอะ ตอนนี้กลับมาใช้แบบคิดถึงอะ อุ้ยสวยจัด fake shot ปาดเข้าในแล้วหลอดม่วงโอ้โหมึงยิงไปไหนวะพวก โอ้โหข้ามากับพระครับมากับหลวงพ่อเดย์ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรอ่ะ <laughs> หลวงพ่อบอกไว้ใจได้เลย <laughs> สุดจัด อุ้ย ใจเย็นใจเย็นหลังเราสามซะด้วยเพราะฉะนั้นเราคุมกองหลังดีๆครับ เคลียร์ไปเลยครับผม แผนการเล่นก็ไม่คุ้นชินนะครับแต่หน้าสามผมน่าจะเล่นบ่อยอยู่ ถล่มง่ายๆเอาง่ายนะครึ่งแรกเราถล่มฝ่ายตรงข้ามได้คือถล่มเลยนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ออกหนีก็โอเคไปครึ่งหลังก็นักเตะไม่มีเปลี่ยนครับ เก็บสกอร์ไปเยอะๆ
Creo que el problema fue que anunció demasiado ese pase.
ปัด สวย โหนี่ก็วิลเลียมหลุด
La defensa anticipó la jugada
ตบ เข้าในซัดจอดจ่อครับผม
con mucho.
3-0 เพราะว่ามันน่าจะอยู่ที่ฝีมือผมแล้วล่ะคุณผู้ชมบอกตรงว่าตอนนี้เราไต่แรงนะครับในตอน ตี 1:22 นาทีอ่ะคิดเอาละกัน <laughs> ยอมอดหลับอดนอนด้วย หาจังหวะแบบหาเวลาตึงๆด้วยนะครับเนี่ย
Lo dejaron cara a cara con el arquero.
โหไม่ได้
Foden es peligrosísimo cuando tiene espacio para patear.
บอกตรงว่าไม่มีทางอ่อนนะครับโฟเดน อยากเห็นโฟเดนบิดไหมคุณผู้ชม โอ้โห
No se entiende cómo no lo marcaron.
จะหาจังหวะบิดไม่ได้วะ โฟเดนร่างนี้มีบิด
Flojita la defensa, ¿eh?
curler ด้วยนะครับฮะหลวงพ่อแกล้ง
Muy floja. Termina pagando cara su pasividad.
ออกมาแล้วไม่ต้องออกมาโอ้ มันซัดชนคาน โอ้หลวงพ่ออุ้ยหลวงพ่อเดคีอาชนคาน2ดอก โอ้โหตะกี้ถ้าไม่มีหลวงพ่อนะช็อตที่มันซัดครั้งที่2อ่ะติดหลวงพ่อแล้วชนคานนะฮะ โอ้โหมากับดวงจริงว่ะแล้วหลวงพ่อผมแม่งทำเต็มที่ที่สุดแล้วคุณผู้ชมโคตรภูมิใจเลยนี่แหละครึ่งหลังเนี่ยนรกของแท้นะคุณผู้ชมนักเตะของเราเนี่ย ไม่มีแรงแน่นอนไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับต้องรอดูว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะแก้เกมพลิกกลับมาได้หรือเปล่านะ แต่แม่งหลวงพ่อเดชตะกี้แม่งสุดจริงว่ะคุณผู้ชมยอมเลยยังเหนียวเหมือนเดิมว่ะโอ้โหสงสัยฟ้าลิขิตไม่อยากให้ GNiUS แพ้ว่ะ
Fiesta de fútbol.
ปาดไป ตบ
Miro el reloj y marca que ya se está jugando la segunda parte.
โอ้ สุดท้ายติด
Linda pelota, que bien lo vio.
อุ้ย ปาด
Y chocan de nuevo contra la defensa.
สวย
Cuidado que puede terminar en gol.
โอ้โหโฟเดนมึงวิ่งไปอยู่หลังเขาแบบนั้นทำไมวะไม่เข้าใจจะดับซะ
Están bien ubicados en la mitad de la cancha.
หน่อย
Cortan todos los pases peligrosos.
นี่แหละ นี่แหละบิดเคอร์เลอร์โอ้ยชนคานหรือประตูมันปัดได้วะตะกี้ อุ้ยจะสามเหลี่ยมแล้ว
Le pusieron.
สั้นหลอดม่วงโอ้โหเจ้าเสาอีก โอ้ ฝ่ายตรงข้ามมันก็มีดวงเหมือนกันนะครับเนี่ยคุณผู้ชม ชนเสาชนคานเหมือนกันเลยตะกี้ โอ้โหยังไม่ 4-0 ว่ะ ปัด คนดูจะได้เห็นบิดเคอร์เลอร์ไหมเนี่ยจะได้เห็นปั่นโค้งไหมเนี่ยช็อตนี้แหละปั่นโค้งโอ้โหเบาจังวะ โอ้โหผมว่า skill บิดมันน่าจะโดน nerf แล้วนะครับเนี่ยสมัยนั้นมาใหม่ๆแม่งปั่นทีไรแม่งเข้าตลอดเวอร์ตลอดตอนนี้
Hay que meter la pelota entre los tres palos.
มันนาน แล้วไงของเก่าอะไรก็โดน nerf หมดแหละแบบนี้แหละครับของเก่าอ่ะเฮ้ย
Pica.
เอ้ายังไม่โดนใช่
Y se interpuso justito.
กองหลังสกัดได้ครับเสียจังหวะเฉยไปตรงข้าม
Puede rematar.
เฮ้ยอย่าบอกว่าเราจะเก็บชีตโอ้โหเจ้าเสาแล้วมันได้ซ้ำจนได้ อุตส่าห์มีดวงชนเสาแล้วนะครับแต่บอลยังเข้าทางฝ่ายตรงข้าม นี่ไงคุณผู้ชมมันตีตื้นมาแล้วไง 3-1 แล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอปรับบุก1ขีดก่อนเฮ้ยปรับรับ1ขีดดิ เอาแล้วไง
Deriva, nadie la tomaba.
เอาแล้วไง ย้ำว่าไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับ
Al fondo del arco.
นี่แหละคุณผู้ชม
Magnífico, estupendo, brillante.
เราต้อง
Estupenda reacción para buscar ese rebote.
เล่น เก่าเกมหน่อยนะครับ
Estuvo atento
ยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้
y no se desatendió de la jugada.
โอ้ฝั่งมันก็แบบเกมบุกมาเกมลุกมา1ขีดว่ะ
Me pregunto si estos hombres tendrán suficiente capacidad de reacción.
ของบอลไว้เยอะคุณผู้ชม เจนวนครับผม ของบอลไว้เยอะของบอลไว้ เยอะวน
Están muy cerca del objetivo,
ใช้เหลี่ยมใช้ เหลี่ยมให้มีให้หมด
pero el partido todavía no terminó.
เกมมีเหลี่ยมอะไรจีเนียสใช้หมด
Es momento de serenarse
ตบ
y jugar con inteligencia.
เดอะบอย โอ้โหหยอดไม่ได้มันเข้าไว้ตอนแรกผมจะให้วิลเลียมหยอดผมคิดว่าวิลเลียมมันน่าจะหยอดไม่ดีนะครับก็เลยส่งให้เดอะบอย นี่ครับผมใช้เหลี่ยมวนครับ
Así no sirve.
เหลี่ยมวนมันคือเราไม่ได้ถ่วงนะคุณผู้ชมมันเป็นเหลี่ยมที่ควรใช้ครับเนี่ยเห็นปะวนวนวนเราจะเสียบอลยากเห็นปะ ฮะอ้าวมึงเสียบอลได้ไงอ่ะ
Así gana el balón. Batistuta.
อุ้ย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 หลวงพ่ออุ้ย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 อย่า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 
La agarró.
สวย <laughs> มันยิงตัว โอเคแล้วนะ
Sí.
โอ้ หลวงพ่อเดกูปฏิกิริยาดีมากโอ้ยดีนะครับมันยิงตรงตัวคุณผู้ชม เห็นไหมผมบอกแล้วอ่านเกมไม่มีผิดครึ่งหลังฝ่ายเราข้ามมันไล่บี้มาแล้วเว้ยคุณผู้ชม ตั้งแต่เราเนี่ยหัวตั้งน้อยมากนะครับแล้วก็หัวตกน้อยเหมือนกันเราโชคดีไง เรา โชคดีด้วยที่ครึ่งแรกเนี่ยเรายิงฝ่ายตรงข้ามตั้ง3ลูก
Gran pase a través de la defensa.
อ่ะ
Intercepta y se queda con la pelota.
เนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเราโดนกระหน่ำของจริงอ่ะนรกของจริงอ่ะเราสวนอย่างเดียวอ่ะ
Sí, excelente anticipo.
ดูครับดูแต่ละตัวหอบแดกหมดแล้วอ่ะ
Foden.
อุ้ยโอ้ย
Falta, tiro libre, es lo que está marcando el árbitro.
ฟาวช้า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 ไป หยอดเข้ากลางไป โอ้โหแม่งเดอะบอยชิบหายอย่านะ สวย
Llega justo para interceptar.
Anunció el pase y se interpuso.
ฮะ
Se va solo contra el área.
เด็ก อา
Puede ser.
โอ้ เอาแล้วอ่ะ 3-2 ไปแล้วข้ามมาตีตื้นมาแล้วฮะโอ้โหเหลือ4 นาที
El genio del fútbol mundial.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องชนะดิวะ
Todos los condimentos, todos.
โอ้นิโก้วิลเลียมมันไม่วิ่งแล้วอ่ะคุณผู้ชมไม่สอดแล้วอ่ะตอนแรกกูคิดว่ามึงจะวิ่ง
No se achicó, encaró frente al arquero mano a mano.
โอเค มันไม่สอดแล้วอ่ะโอ้โหกองหลังครึ่งหลังแม่ง
Una notable definición.
Lo dejaron solo y no falló.
เกมเปลี่ยนจริงๆว่ะคุณผู้ ชมโดนกระหน่ำเลยอ่ะ
Puro olfato de gol.
นิโก้วิลเลียมวิ่ง
Intuyó lo que iba a hacer el arquero y buscó el momento perfecto
เอ้ามึงแทง อะไรอ่ะกูแทงไอ้นิโก้วิลเลียมอุ้ย
para.
โอเค โอ้โห ตอนแรกจะสวน
Cuando el árbitro sopla fuerte silbato,
ต่อนะครับแต่ยังดีนะที่ล้นเป่า จบ
decide marcar el círculo central.
ยังชนะได้นะครับ3-2นะคุณผู้ชม
Tuvo que sufrir mucho para conseguir este triunfo.
โหเป็น ไงก็คิดว่าจะแพ้นะครับ ถามว่ายาก
Para algunos, un empate habría sido lo más justo, pero
ไหมยากมากๆนะครับ เราไม่คุ้น ชินกับนักเตะฟอร์มดีไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ยแล้วเราเล่นสด
así es el fútbol, amigos. Richarlison recibiendo el premio al mejor jugador del partido, como era de esperarse.
ด้วย จัดตัวปุ๊บเราเล่น ปั๊บไม่ต้องวงไม่ต้องวอร์มอ่ะคุณผู้ชมโคตรสูสีอ่ะโอ้โหก็ยังเอาชนะมาได้อ่ะครับผม3-2ก็ยังไม่แพ้แค่นั้นแหละก็ถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.